เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Tomนิต เช่นเดิม กับแนวทางหวยฮานอยครับผมนะ ผู้ใดเฮงๆรวยๆผู้ใดมานกะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดมาครับกดหัวใจมาครับผมนะ เข้าตัวเน้นตัวแดงนะครับผมนะ แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะก็ การลงทุนก็มีความเสี่ยงจัดไปยังมักกันอยู่หรือเปล่าถ้ามักก็จัดโลด ตัวเด่นวันนี้วันเสาร์นะ ตัวเด่นวันนี้วันเสาร์ ตัวเน้นตัวแดงครับ05 06จัดไปเน้นวันเสาร์05 06วันเสาร์ที่27สิงหาคมวันนี้ เมื่อวานนี้เราเข้านะครับ ตัวเน้นด้วยเนาะ6กับ9นี่ก็มาฆ่ากันแทนที่จะเข้าตัวแดงแล้วนะ พิเศษเมื่อวานนี้95เรามี65เนาะ56เข้าตัวเน้น54 56ลาวก็เข้าอีกนะ ตัวเน้นตัวแดง54 56แล้วก็ลาวเข้า46ครับ เข้าแล้วก็ยุดเนาะไม่มีว่าใครจะทำให้เข้าตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ ให้หลุดตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้กำลังใจมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งมา เข้าแล้วก็ยุดแนวทางของ Tomนิตเนาะถ้ามีทุนก็ ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องบวกเพิ่มนะครับตามให้เข้าถ้าเข้าแล้วก็หยุด เข้าแล้วมันอาจจะได้ทุนคืนแล้วก็กำไรนิดหน่อยนี่เป็นแนวทางนะครับ รูดศูนย์วิ่งศูนย์ ศูนย์จับคู่ครับ ไม่มีลาววันนี้นะ ศูนย์จับคู่03 09รูดศูนย์ นะต้องมาเลยนะ03 09เนาะ ตัวเด่นวันนี้ก็0กับ6ครับตัวเด่นเนาะ6จับคู่ครับ63 65 69 60ไม่ใช่63 65 69โอเค มักบ่ครับมื้อนี้เป็นไงบ้าง ถ้าใครจะเข้ากลุ่ม VIP เข้าไลน์ก็ทัก ID ไลน์มาเลยนะครับผมนะ เราก็จะลงไว้ข้างหน้าครับ ID ไลน์เข้ากลุ่ม VIP ดูง่ายๆเนาะตัวเลขตัวแดง ถ้าไม่ วันไหนลงใน YouTube ช้าหรือว่าวันไหนไม่ได้ลงเราก็มีไลน์ให้ดูนะครับ ก็ทักไปเลยได้นะครับผมนะมาตัวกันครับ53 59 39ครับโอเค10ตัวเจาะ สายรูดสายวิ่งจัดไปมักเลขใด นะ จับ3ตัวกันหน่อยวันนี้มันต้องมานะ3ตัวเนาะมันห่างหายไปสัก เยอะอยู่3ตัวหน่อยครับ305 605 306 706โอเค น่าจะเป็น306นะวันนี้ก็กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กด ไลค์กดหัวใจกดมาครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมอย่าลืมไปทำบุญทำทานน้ำเด้อครับคนถูกหวย